อื้อหือ ดูจากมีดก็น่าจะเป็นเกมโรงเรียนที่สดใสนะครับเนี่ย <laughs> โอเค ตอนนี้ก็อยู่ผม WanboysXDkung Channel นะครับ ในเกม Saiko no sutoka นะครับ ซึ่งผมไปเพิ่งไปแปลคำว่าสุโทกะมาว่าแปลว่าอะไร แปลว่าโจมตีนะครับ รวมทั้งหมดแล้วก็ประมาณว่าการโจมตีของไซโกะนะครับ อ่าเกมนี้ก็เป็นเกมแบบ อืมเอาชีวิตรอดจากอืมรุ่นน้องคนหนึ่งนะครับ ไม่รู้รุ่นน้องมันอาฆาตแค้นในเราหรือว่าอะไรนะครับ เห็นไปเจอมาว่ารุ่นน้องแอบชอบเราหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแต่ว่าไม่รู้ทำไมต้องมาฆ่านะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ โอเค ดู setting เอ่อ อืม อืม กราฟิก medium ส่วนตัวนี้ข้างล่างผมไม่รู้ว่าจะเอาเป็นอะไรดีนะ ผมเลยเอานี่อืมจอยสติ๊กมั้ง อ่ะ โอเคก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับ เอาโหมด easy กัน
ああ、先輩。やっと起きた。大丈夫そうでよかった。ああ、先輩、もしかしたら、薬で殺しちゃったかと思ったけど、大丈夫みたいだね。本当によかった。傷つけたりしないよ。でも、彼はいい子にしたら、彼は出てこないよ。ねえ、先輩。あなたが好きだから。先輩、逃げ捨てたらどうする？他の人ができたらどうする？許さない。絶対許さないだから。彼を挑発しようよ。彼は絶対嫌だってば。じゃあ、こんにちは、先輩。お久しぶりね。俺がいなくて、俺が寂しいだよ。な、素敵な、ないか。楽しいださ。あなたと遊ぶのが大好きだって。下をビルでやろう。
君と話し合った男の子殺したいかな。多分今すぐ殺すと思う。彼はもう一歩の部屋で私を待っている。大丈夫。心配しないで。その男の子の名前来るよ。うち帰る。ここで私は待ってます。
มันไปแล้ว มันไปแล้ว เฮ้ย มันไปแล้ว ทำไงต่อ ทำไงต่อ ดิ้นเหรอ ดิ้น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 หลุดหลุดโอเค ไม่รู้ไอ้รุ่นน้องนั่นมันเป็นบ้าอะไร โอเคครับ ก็อันนี้ผมเล่นครั้งแรกนะ โอเค เฮ้ยผมต้องกดตรงไหนเนี่ย โอเค อ่าแต่ผมก็ไปศึกษาอะไรมาบ้างแล้วแหละ อ๋อ กดตรงนี้ ตรงรูปนี้ ล็อก หากุญแจ อืม อึ๊บ อ้าวโห มันแหลกๆนิดหน่อยนะ ก็ทนได้อยู่ โอเค กุญแจ โอเค อย่าเพิ่งมานะ เออ เออ ไปแล้ว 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 เว้ย อะไร อะไร
先輩、
เฮ้ย อะไร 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 มันต้องการอะไรจากผม เฮ้ย เดี๋ยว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 คือ คือ คือผมต้องทำอะไร หากุญแจ หากุญแจ คลิก เตะ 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 เอ้า สวยละ
許さない
อ่า อ่า รูปหัวก็ได้ โอ้โห เกมนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้นะว่าต้องทำอะไรมั่ง ก็ต้องหากุญแจอะไรประมาณนี้มั้ง
ごめんね。
โอเค ทำ ถ้าทำอย่างนี้ทำให้แบบอารมณ์ดีนะ ตาสีชมพูแล้ว โอเค ไป หากุญแจ
捨てたら
แล้วประเด็นคือเข้ามาในโรงเรียนตอนกลางคืนได้ไงเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้อ่านซ้ำนะ เดี๋ยวผมขึ้นภาษาไทยไว้ให้ด้านล่างนะท่านผู้ชม
捨てたら
อันนี้ด่านฟ้า ด่านฟ้า เราต้องไปห้องเรียนสิ ถ้าเกิดจะหากุญแจ คือตัวละครที่เราเล่นชื่ออากิระนะครับ เป็นรุ่นพี่ อากิระที่แปลว่าแสงสว่าง รุ่นน้องนี่มันเป็นบ้าไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวต้องไปศึกษาในเรื่องเอา เออ ห้องนี้มีอะไร โอ้ ล็อก โอ้ โอ้ มีเลือดเต็มเลย เอ้ย ให้รออะไรไม่รอ เปิดประตู ตึ๊บ ปิด ปิดเพื่อความปลอดภัย แต่มันก็เปิดได้ดีอะ โอเค หาของ หาของ ไม่รู้นะว่าวันนี้ผมจะผ่านไหมนะ ก็จะเล่นเท่าที่เล่นได้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวยังไงก็มี อี พี หน้าเฮ้ย มาใหม่ โอ้โห ไม่รู้ตอนนี้มันตาแดงหรือตาชมพูนะ แต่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  เย้ อ๋อมีตู้ข้างหลังอีก โอ้โหผมต้องหาอื้อหือทำไม ถ้าคิดสภาพเป็นแกนี่ในโรงเรียนจะเป็นไงไหน ไม่ไม่อยากคิดสภาพ มันมาเหรอ เดี๋ยวเพิ่งมาตอนนี้นะ เออ โอเค มันอยู่ไหน มี energy ไหม energy bar เดี๋ยววิ่งได้เรื่อยๆ มันอยู่ไหนอะมันเรียกเฮเซนไปเซนไปอยู่ได้ เฮ้ยฉันไม่ใช่รุ่นพี่แก ฉันเป็นแค่ผู้เล่นที่มาเล่นเกมนี้ เอ้ยหน้ากากเจสัน เอ้ยแต่ โอ้ ฮัลโหล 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 อืม อืม อันนี้เอาออกก่อนเผื่อจะเจอกุญแจ เอาหายไปไหน อุ้ยตกใจ บางทีมันชอบมาเกาะคอเรา แล้วก็จะปาดคอเอ้ยยังไงกุญแจ เอ้ย มันขโมยกุญแจเหรอ เอ้ย เอากุญแจมา มันขโมยกุญแจไปท่านผู้ชม โอ้ยโทษ ขอโทษ สวยละ สวยละ ผมสวยละ เออสายโยนาระมาแล้ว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  อืมอืมอืม อืม ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนครับใจเย็นก่อนไอ้ ไอ้แม่สาวน้อยใจเย็นก่อนไม่ต้องมาฆ่าผมครับอ๋อผมผมผมยอมนั่งเฉยๆก็ได้ครับไม่ต้องมาฆ่าผมก็ได้ เออยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วไม่ต้องมาฆ่าผมผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเอ้ยอันนี้ไม่อะไรวะเออ โอ้ผมผมเล่นไม่เป็นนะเงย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 เอ้ยเอากุญแจอยู่นี่ผมก็นึกว่ามาขโมย โอ้สวนแล้วผมผิดเฮ้ยมันจะมาขโมยกุญแจวะเนี่ย แล้วเมื่อกี้กุญแจห้องอะไรผมลืมดูอ่ะ ผมลืมอ่านอ่ะ ว่ากุญแจห้องอะไร เฮ้ยผมผมไม่รู้ไงว่าตอนนี้สามารถลูบหัวได้อยู่ไหม ว้า เออไม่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 จะแย่งกุญแจไปเออ อะไรอะไร
許さない。
เฮ้ยอะไรอีกโอ้ย มันเอากุญแจไปเหรอ โอ้โหเอากุญแจไปต้องวิ่งไล่มันใช่ไหมเนี่ย เอ้ยกุญแจมา เอาเอากดยังไงเอาไง เอ้า กวนตีนนะเนี่ยเอ้า โอ้โห เออมานี่มานี่มานี่เอากุญแจมากุญแจมา เอากดไงเรา เอ้ยมันไปแล้วโอ้ไอแมวขโมยเอ้ยเป็นลูกศิษย์นามิแล้วไงเนี่ยโอ้มานี่เอาเอากุญแจผมคืนมาไอ เออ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  ดูหัวเฮ้ยทำไม ขำอะไร สูบกัญชามาหรือไงว้า หยุดเอาคือไม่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 ให้ไม่ให้ไม่ให้ โอ้ ผมไม่รู้ต้องไปไหนต่อเนี่ยผมมันวิ่งเร็วมากเลยท่านผู้ชม โอ้โอ้ อี พี นี้ไม่น่าผ่านนะท่านผู้ชม แต่ไม่เป็นไรมี อี พี ต่อไปได้ เออถือว่าเป็นมือใหม่ฝึกเล่นแล้วกันอย่าอย่าเพิ่งมานะ กุญแจของผมห้องอะไรอ่ะ อืม ไม่รู้อะ เดี๋ยวเปิดไปก็เจอเอง อืม นี้ก็จะมีตู้หนึ่งที่มันมีอืมเป็นศพเพื่อนเรานะครับที่ไอ ไอรุ่นน้องมันฆ่าไปอ่ะ อึบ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  อู้อาจจะแหลกๆหน่อยนะท่านผู้ชม แต่แหลกมันจะลำบากผมตอนตัดต่อนี่แหละเพราะว่าเสียงมันจะไม่ตรงกับภาพนะครับผมต้องตัดต่อเอาให้เสียงมันตรงกับภาพเอา เฮ้ยมันจะมาฆ่าผมแล้ว อยู่ไหน ไม่ต้องมาไม่ต้องมาหาก็ได้ไม่คิดถึงเลยอุ้ยอันนี้ห้องอะไรห้องน้ำเอ้ยอย่าซ่อนในห้องน้ำมาตัดอุ้ยเห็นมีดอุ้ย ขำส้นตีนอะไรนี่กุญแจห้องอะไรอ่ะอ๋อ infirmi infirmity อะไรอ่ะ ห้องอะไร infirmity อะไร โอ้ย ไม่เล่นด้วยได้ไหมไม่ได้อยากเล่นไม่มีอารมณ์มาเล่นด้วยฮะ คนไม่มีอารมณ์จะเล่นด้วยเข้าใจไหม มันไปแล้ว มานี่มานี่มานี่คนเล่นเป็นเด็กไปได้โตเป็นควายไอ้หยอกหยอกหยอกคนเล่นคนเล่น โอ้แล้วเป็นโอ้โห อ่ะเหนื่อย เหนื่อยก็เอากุญแจมา ดึงดึงดึงทำไมผู้หญิงแรงเยอะจังเฮ้ย ขำอะไร กินผลสมายมาโอ้ โห ใส่อยู่นะละไปแล้ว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 โอ้ infirmity อยู่ในห้อง infirmity เมื่อกี้ผมไม่รู้นะว่าอ่าน infirmity ไหมผมว่าไม่มีเวลาอ่านนะครับ ห้อง infirmity ไหนนี่ power room อันนี้ computer room อ่า infirmity อืม เอ้ยอันนี้ห้องน้ำไอ้ห้องเอ่อโรงอาหาร อืม infirmity อยู่ไหน infirmity มันคือห้องอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ I will kill you เอ้ยติดบันไดอะไรแล้ว อุ้ย อันนี้เอ่ม library อันนี้ อ๋อห้องเริ่มต้น อืมนี่ไงเอ้ยใช่ไหมของเรา อ๋อ infirmary เหรอไม่ใช่ infirmity เหรอ มันมายัง มันมายัง ไม่รู้ แต่ผม เอ่มหากุญแจ หากุญแจ เฮ้ย อันนี้เจออะไร อู้ฮิว โอเค ขอบคุณครับ อ่า อันนี้ meeting room ห้องประชุม อ่า อืม ไม่มี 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 ไม่มีอะไรเลย มีแต่อากาศกว้างเปล่ากับ โอ้ย อะไรมันมาตอนไหน มัน โอ้โห มันมาตุ๋ยหลังผมเนี่ย โอ้โห ผู้หญิงตุ๋ยหลังผู้ชาย ขำอะไร ไม่ขำ ไม่ตลกด้วยเลย อุ้ย วิ่งขึ้นวิ่งลงอย่างเงี้ย จะตกบันไดสักวันเข้าใจไหม ห้องน้ำพยายามมาเข้านะ มันไม่ปลอดภัยนะท่านผู้ชม เอ่อ อันนี้ เอ้ย เจออะไร รองเท้าเหรอ ต้องเอาไปให้เหรอ เอ่อ เออ I will kill you อะไร ไม่ต้องมาคิว โอ้โห มันจะฆ่าผมทำไมอ่ะ เออ เดี๋ยวผมต้องไปศึกษา story ของเกมนี้แหละ โอ้ย แล้วผมจะเล่นผ่านไหมเนี่ยวันนี้ วิ่งอยู่อย่างนี้ทั้งวัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องจริงจังแล้ว ไม่งั้นอยู่อย่างนี้ทั้งวันไม่ได้นะท่านผู้ชม อันนี้ hall C มา ห้องเรียน C ปึ๊บ ล็อก อันนี้เปิดไปแล้ว อันนี้เปิดไปแล้ว โอเค เดี๋ยวอย่าเพิ่งโจหม่องเปนะ เออ ทำไมมันรู้สึกเล่นยากกว่าแกรนี่ไงไม่รู้ไงไม่ หรือผมคิดไปเอง หรือว่าไม่ได้เล่นยากแต่แค่ผมเล่นไม่เก่ง ไม่รู้ดิ เอ่อ มีกุญแจไหมตรงอ่างล้างมือ อันนี้ เอ สาม โอเค ประตูไม่ล็อก มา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  ไม่รู้ว่าเพื่อนเราอยู่ห้องไหนนะครับ เพื่อนที่โดนฆ่าไปอ่ะ เฮ้ย เปิด อ๋อ ต้องกดค้าง ลืมตลอดเลย ปกติเล่นเกม horror ก็มันกดจึกเดียว เฮ้ย กุญแจ ซี หนึ่ง อ๋อ ห้องเมื่อกี้เลย เออ ไปไปห้อง ซี หนึ่ง ซี หนึ่ง ซี หนึ่ง โอ้โอ้มันมา โอ้ไอเด็กเลวเว้ย ไปแล้ว ไม่ ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว โอ้ย โอ้ แล้วผมจะเอาไปยังไง ผมต้องหาจังหวะลูบหัว มันจะลูบหัวจังหวะไหนได้เนี่ยท่านผู้ชม ผมไม่แน่ใจนะ ตอนผมไม่น่าผลักเลย ผมน่าจะดูให้ดีก่อนว่ามีกุญแจอยู่ เออแต่ถึงจะลูบหัวแล้วแต่ยังไงเดี๋ยวมันก็กลับมา รู้สิเอ้ย ไม่ ไม่เอา โอ้ จะเอากุญแจผมไปอีกแล้ว โธ่ชีวิตเอ้ย ต้องมาเล่นวิ่งไล่จับ อะไรมันด่าผม มันด่าผมโง่อ่ะ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวฟ้องผอ.ให้ไล่ออกจากโรงเรียนนี้เลย โอ้โห วันนี้ ไอ้คิท็อกซิกวันนี้ อือ เข้าห้องอะไร เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย มันจะฆ่าผมเหรอ อายุโอเค โอเคไม่เล่า โอ้ อ้าว ตาย <sighs> โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวไว้เข้ามาต่อ อี พี หน้านะ ผมต้องไปศึกษาอะไรนิดหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวสายคลิปนี้ผมต้องตัวลาไปก่อนนะ ผมไม่ไหวแล้ว มาเล่นกับไอ้นี่ เดี๋ยวผมต้องไปมีอัดคลิปต่อนะครับ โอเค บาย